สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมอยู่ณตอนนี้นะคะ ตัวนี้เป็น car bluetooth นะคะสำหรับแบบว่ารถรุ่นที่ไม่ไม่ไม่ใหม่เหมือนปัจจุบันเนาะก็คือรถเอ่อที่มีวิทยุแล้วก็มีช่องเสียบ อะไรนะเขาเรียกช่องอะไรนะกลมๆมันเนี่ย
เอ ยู เอ็กซ์
อ่าช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ไว้เสียบอะนะคะ ถ้าเกิดรถของใครมีรุ่นเอ่อมีมีรูกลมๆ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ใช้ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้เป็น car bluetooth สำหรับไว้ฟังเพลงนะคะ เปิดโทรศัพท์ได้ฟังเพลงนะคะอ่าไม่ต้องไม่ต้องไปโหลดเพลงลงมาใส่แฟลชไดรฟ์เหมือนสมัยก่อนๆแล้วเนาะอ่ะ คราวนี้ไอ้ตัวนี้นะคะ สั่งจาก Shopee นะคะ ราคา สามสิบ กว่าบาท แล้วก็ก็อ่าอันดับแรกก็ต้องชาร์จนะคะ ถ้าเกิดมาแล้วชาร์จ ชาร์จไฟนี่ถ้าเกิดเป็นสีแดงๆยังไม่เต็มนะคะ ถ้าเกิดชาร์จไปแล้วประมาณสีประมาณไม่เกินชั่วโมงหรอกค่ะ มันจะเป็นสีเขียวก็แสดงว่าเต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วเราก็เอามาเสียบกันกับ อ่าวิทยุเทปของของท่านนะคะ ในในรถยนต์นะคะ อ่ามันจะมีช่องกลมๆเห็นไหมคะ ช่องกลมๆเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะคะ
เปลี่ยนโหมดของ
อ่าเปลี่ยนโหมดของวิทยุนะคะ ของเทปนะคะ เป็น A อะไรนะ
เอ ยู เอ็กซ์
A เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะคะ
เอ ยู เอ็กซ์
อ่าเราเราต้องกดเปลี่ยนโหมดไปด้วยนะคะ ให้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้อาจจะอาจจะ สั่นไหวหน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าถ่ายจากจริง ๆ เลยเราจะใช้จริง ๆ ให้ดูเลยขับรถด้วยนะคะ อาจจะโยกด้วยนะคะ
กดเปิด
อ่า แล้วก็กดเปิดที่ที่อ่ากดเปิดตรงกลางนะคะ
ตุ่มกลาง จะมีเสียง
เดี๋ยวจะมีเสียงนะครับ อ่า จะมีเสียงตุ๊ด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 นะ นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำขั้นตอนวิธีการใช้เลยเพื่อท่านใดสนใจอยากจะใช้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ใช้ดีด้วย
อ่ะ
อ่า แล้วเสร็จแล้วก็ไปที่โทรศัพท์นะคะ ไปที่เปิดบลูทูธใช่ไหม
ไปที่บลูทูธของโทรศัพท์
อ่า
อ่า ชื่อของมันจะเป็น บี ศูนย์ เก้า อันอันนี้เชื่อมไว้แล้วนะคะ
อ่า เชื่อมไว้แล้วเราก็จะเจอเลย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เชื่อมต้องไปหา
อ่า ก็ให้ค้นหา
อ่า
ค้นหามันก็จะขึ้น บี ศูนย์ เก้า มาก็กดเชื่อมต่อ อันนี้เชื่อมแล้วก็กดเลย
เชื่อมแล้วก็กดเลยอ่า
มันก็จะดังตุ๊ด
มันก็จะดังตุ๊ดแสดงว่ามันเจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว มันก็จะเขียนว่า
โอเค
เชื่อมต่ออยู่ บีศูนย์
อ่า
เก้า แล้วก็ไปที่เปิดเพลงเลย
อ่า เดี๋ยวดูขั้นตอนนะคะก็กำลังใช้จะถ่ายวิธีทำขั้นตอนการการใช้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาช่องเราเลยนะคะ ตามใจฉันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงนะคะ เราก็ไปเลือกเพลงเวลาเราใช้นะคะ เราก็ไปเลือกเพลงอยากฟังเพลงไหนนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ
นี่โอเคได้ยินไหมคะ อ่า
วันนี้มาพามาชมทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ
แน่
เห็นไหมคะได้ยินเสียงเขียดไหมคะ
เห็นไหมคะ
เร่งเอาตรงนี้ก็ได้ที่เครื่อง
อ่าเร่งที่เร่งที่วิทยุเทปก็ได้หรือเร่งที่โทรศัพท์ก็ได้โอเคเร่งเลยเร่งเลย
ได้ยินเสียงเขียดไหมคะแล้วก็ฟ้าร้องด้วยค่ะ
มันจะได้ดังเพื่อทุกคนไม่ได้ยินโอเค
ดูท้องฟ้าตอนนี้ฝนเริ่มลงเปาะแปะเปาะแปะนะคะเดี๋ยวพาลงดูที่คูน้ำอันนี้
อ่า
ฟ้าก็ร้องอุ้ยเสียงเขียดเป็นธรรมชาติมากเลยใช่ไหมคะอันนี้คือเขามาตั้งสูบไว้แต่ยังไม่ได้สูบน้ำ
ค่ะโอเคนี่เห็นไหมคะใช้ได้ดีด้วย
เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าฝนลง
เราจะเบาหรือเราจะเร่งที่เทปก็ได้นะคะวิทยุเทปหรือที่โทรศัพท์ของเราก็ได้นะคะ
ฟ้าฉ่ำมากเลยค่ะ
น่ะโอเคนะคะ มันก็จะเร่งได้สองที่เนอะที่วิทยุเทปแล้วก็ที่โทรศัพท์นะคะ แล้วส่วนสายชาร์จอ่าสายชาร์จนี่เราใช้กับรุ่นไหนนะ
ใช้ Micro ยู เอส บี ที่ใช้ใช้ชาร์จ Android ตัวเก่าๆหน่อยพอตอนตอนนี้มันจะเป็น
อ่าตัวเก่าๆนะ
Type C แล้วเราใช้ตัวก่อนหน้านั้นอ่า
อ่าไทซีใช้ไม่ได้ไทซีใช้ไม่ได้
ใช้ใช้ Micro ยู เอส บี
อ่าใช้ไมโคร ยู เอส บี นะคะทุกคน แล้วก็ส่วนอ่าการใช้ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือไม่เกินสองชั่วโมงนะคะ เราวิ่งไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วเราเสียบสายชาร์จเนี่ยก็ตียาวเลยค่ะ
อืม เสียบในรถได้เลย
เสียบในรถที่จุดบุหรี่นะคะ แต่ว่าเราต้องมีนี่นะ เราต้องมีตัวตัวตัวชาร์จนะ เราต้องซื้อตัวชาร์จที่มันชาร์จชาร์จโทรศัพท์ได้อะค่ะ ก็คือต้องซื้อตัวนั้น
อ่า
นะคะ เอามาแล้วก็เอาสายสายนะเสียบเข้าไปกับตัวนั้นอีกทีหนึ่ง อันนี้อันนี้ทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว อันนี้ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ส่วน อันอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ เพราะว่าการใช้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
อ่าแล้ว
แค่ปรับครั้งแรกครั้งเดียวแล้วมันก็จะเจอเลย คราวนี้มันก็จะอยู่ยาวเลยนะคะ
ใช่ อ่าถ้าเกิดว่ามีคนโทรเข้ามามีไลน์เข้ามีสายเข้าก็คุยผ่านลำโพงรถไปได้เลย
อ่า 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 เห็นไหมสะดวก ไม่ต้องยกโทรศัพท์เนาะ
อ่าไม่ต้องยกโทรศัพท์ไม่ต้องเสียบหูฟังไม่ต้องมันจะมีสมาธิกับการขับรถมากกว่าการคุยผ่านหูฟังหรือว่าคุยผ่านโทรศัพท์
เออโอเค อ่าใช่
ก็เหมือนรถรุ่นใหม่ๆที่มี bluetooth ติดรถมาเลย
ใช่ แล้วก็คือเราก็จะขายรถใหม่ตรงนี้แล้วแหละนะ
อ่า
ไม่ต้องมีรถใหม่อย่างนั้น แล้วก็อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เออ สะดวกดีค่ะ ก็ราคาถูกนะคะ แล้วก็ดีก็มีนะคะ แล้วแต่เราเลือกนะคะ เราก็ลองเลือกเลือกดู อันนี้ก็ใช้แล้วคุ้มนะคะ เราใช้หลายรอบแล้วค่ะ เราคิดว่ามันดีนะคะ ตัวนี้เราก็เลยมาเอ่อแนะนำเพื่อนๆที่ใครที่อยากจะเอ่ออยากจะใช้ตัวแบบนี้บ้างนะคะ ก็สะดวกดี เพียงแต่ว่าเราต้องเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอด ก็หาเพลงตามใจชอบเราเลยนะคะ ไม่ต้องโหลดมาเก็บมาใส่แฟลชไดรฟ์อะไรพวกนั้นแล้วมาเสียบอันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ อ่าโอเค คลิปแนะนำเอ่อ car Bluetooth นะคะ เป็นอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ดูวิธีการใช้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ